ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ข่าวด่วนประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ล่าสุดทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ที่จะใช้ในบัตรประชาชนนี้เนี่ย รัฐบาลจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้นะครับ แล้วจะให้สิทธิ์เนี่ยเดือนละประมาณ สาม ครั้ง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลนะครับ เตรียมที่จะประชุมนะครับ ให้เพิ่มสิทธิประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ย ที่จะใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้โดยจะให้ครอบคลุมประชาชนให้มากขึ้น และสามารถใช้สิทธิ์ได้เดือนละ สาม ครั้งนะครับ ข่าวนี้มาจากท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง คุณอนุชาบูรพชัยศรีนะครับ ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มเติมนะสิทธิประโยชน์ของสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยอยู่ในระหว่างการประมาณเพิ่มเติมเพื่อพิจารณาสิทธิ์อื่นๆให้ครอบคลุมความต้องการของคนไทยให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งจะเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่นี้ได้ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก นี้ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่มีสิทธิ์อะไรเพิ่มเติมยังเหมือนเดิมอยู่ จะเปลี่ยนใหม่ก็คือเริ่มใช้บัตรประชาชนนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับสตังก็จะไปตามข่าวมาให้ละกัน ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตังจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube โดยตรงแทบทุกวัน หากคุณไม่อยากพลาดอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คนที่กดกระดิ่งจะส่งข่าวโดยตรง ไม่คิดตังค์รู้ข่าวก่อนใครด้วยครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ